สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ กิน เมี่ยงกุ้งแล้วก็หมูสามชั้นนะคะกินกับผักเยอะๆ แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดทุกคนแล้วก็มีอะไรกับตัน
มีขนมจีน
ขนมจีนเราเอาจะเอามายำนะคะนี่ค่ะเราทำน้ำยำไว้แล้ว มาค่ะทุกคนมาเริ่มกินกันเลยอ่ะกัปตัน มองกล้อง
สวัสดีครับผมช่อง Kabtan Channel วันนี้กินขนมจีนครับ
สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Kabtan Channel มาค่ะทุกคน กินกันเลยอาร์ทายกินเลยลูก เอาเลยครับ น้ำจิ้มก็มีนะกินได้ อืมทุกคน ทำน้ำยำไว้แล้วเดี๋ยวจะทำการยำ นี่ตากล้อง เดี๋ยวจะเอาขนมจีนนะคะ เส้นขนมจีนใส่ลงไป
กิน
คลุก
กินกินหมดเลยนะ แบ่งออกใส่โตและอันโตมา
อืมใส่ไอ ก็ใส่นี้แหละเวลาจะกินก็เดี๋ยวตักใส่จานนี่ทุกคน อืมหมดนี่เลยเนาะ
อืม
ยำทั้งหมดสามหัวนะคะ อืม เดี๋ยวหมดพอดีทุกคนอะ กับตันพอไหมล่ะขนมจีนนะ พอไหม นี่ทุกคนใส่ลงไปแบบจุกๆเลย อืม อืม อืมติดมือ <laughs> นี่ทุกคนจากนั้นก็คลุกเคล้า
เอาไปเอาไปโตมลูกแบ่งให้จานหนึ่งเยอะ เนาะหนูก็
ก็เอาไว้ในนี้ก่อนก็ได้
เออ
ยำเดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตคนข้างล่างพาลูกชายกินไปก่อน กินอะไรก็กินเลยนะกัปตันกุ้งก็มีลูก อืม อืม
กินผักไปงั้นนะ
เดี๋ยวมือ
อืม
กินด้วยพุงเปล่า
เผ็ดไหมลองสิ
ชิมดิ
ถ้ามันถ้ามันกินได้ก็เอาลง
กินได้ไหม
คลุกเลย
ไปกินกับแม่ก็ได้
นี่ก็ตักใส่ในนั้นเอาในนั้น
ก็ตักใส่จานนะกินด้วยกัน ทุกคน นี่ยำมาแล้ว สีสัน
อืม
จี๊ดจ๊าด ทุกคน กินก่อนแล้วค่อยกินอันนั้นทีหลัง
ตักใส่โปะไว้หน่อย
ชิมรสชาติดูนะคะ
โปะให้หน่อย
ชิมรสดูก่อน เอา
ข้ามไหนด้วย
เอา
ตอนเช้าข้าม
โอ้ยตายเอา
สารพีอยู่ไหนสารพี
ไปเลย ไปเลยไว้ข้างนอกเลย ขออภัยนะคะทุกคนเมื่อกี้ นี้นิดหน่อย นี่ ชิมนะคะ
ตักไปกันนะ
อร่อยเผ็ด
เผ็ดปนกันเอาน้อยๆเลย
หมอน
ลูกชายอยากลองชิมนะคะ เอาไว้นั่นแหละเอาไว้นั่นแหละเดี๋ยวเปิดไปเอา
หมอนอะ
เอาเลยยิน
เอาไว้นั่นแหละเดี๋ยวเปิดไปเอา นี่นะคะ
สีสันน่ากินจังเลยอ่ะ
อืมลูกชายบอกน่ากินจังเลยนะคะ
เอาคุกปนนะ อยากกินเผ็ด
ขออนุญาตคุกกับ
มันเป็นนม
หลังจากนั้นเราก็จะทำการ ตักใส่จานนะคะ แบ่งกินเอานะทุกคน เพราะว่ามันก็เยอะอยู่
เดี๋ยวเอาลิ้นโตมาใส่เนี่ย เก็บไว้
ทุกคน ก็กินนั่นน่ะนะ
กินนั่นนั่น
นี่ทุกคน
จะเอาไปใกล้ๆเลย
ถ้าใครชอบก็ซื้อมาทำกินได้นะทุกคนง่ายใช้แค่ ขนมจีนน้ำปลาร้า
เดี๋ยวตาใส่อะไรหมดโตลืมเอามา เก็บของยาก
ทุกคน ใส่กุ้ง
ไปดูแบบโตไปสองใบนั่น
ใบเดียว
ไปไหนลูกนะ
ไม่รู้เหมือนกัน แค่นี้ก่อนนะทุกคน
คลุกใส่ด้วยกันเลยลูกมันจะได้
นี่ยำขนมจีนของเรา
แม่แม่
มั่มมั่มเลย
เมื่อกี้ไม่ดีเลยว่าตอนที่เขาเปิดประตูเอาใหม่ไหมถ่ายใหม่ไหมเนี่ย ถ่ายใหม่ครับ
ละห้านาทีแล้วเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่ เราเปิดประตู